ที่มาแสดงออกถึง พลัง ของภูมิปัญญาของความสามารถนะครับ ของพี่น้องนะครับที่เป็นผู้ นะฮะเริ่มต้นนะต้นคิดของการทำสินค้า ที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเรานะครับผมว่าหลายๆท่านหลายๆบูธนะหลายๆจังหวัดที่มาวันนี้ก็ถือว่าทุกท่านล้วนแล้วเป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับ แล้วก็แถวอุดรเขามีว่าครับอุดรเขามีว่าบนนอกครับ อุดรครับเมื่อกี้เพิ่งเจอพี่เพิ่งบอกว่าแถวมาจากคุณท่านแถวคุณจับพ่อเป็นพามาพาไฟนะครับเนาะพาไฟพาไม้ครับ ผมก็อยู่ในแถว หน้าคาครับนะฮะพาหน้าคากระดังเป็นพาไม้พาไฟแถวหน้าคานะครับอุดรเท่าและหลายจังหวัดนะครับจริงๆแล้วผมก็ถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปตัวหนึ่งของจังหวัดอุดรครับ สินค้าโอท็อปทางใช้เสียงนะครับ <laughs> ใช้เสียงนะครับในการร้องเพลง ต้องขอประทานอภัยเพราะว่าจริงแล้วเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลียเมื่อ2 วันที่ผ่านมา